สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีตอนสิบเอ็ดโมงจ้ะ เบิ่งบ้านแม่ยายหอม น้ำแข็ง มื้อนี้มีน้ำแข็ง มื้อวานนี่ฝน มื้อวานนี่แดด มื้อนี้น้ำ มื้อนี้น้ำแข็ง เบิ่งแหน่พี่น้อง นอกบ้าน หนาวหนาว ผู้ใดอยากเบิ่งอั่น บ่แม่นแม่คะนึงเดะนี่บัดทีนี้ <laughs> เขาเอิ้นหยังบุนี่พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเม็ด เบิ่งเม็ดสะเนอ เม็ดน้ำแข็ง เบิ่งดู เบิ่งเม็ดน้ำแข็ง เบิ่งนอกบ้านพี่น้อง เบิ่งนอกบ้าน เพิ่งตกเดะนี่ เพิ่งตก เบิ่งแหน่ เกาะต้นไม้ โอ้ย คิดพ้อไปเมืองไทยหว่างหนึ่งหั้นร้อนหลายพี่น้องเอ้ย บัดนี้จั่งแม่นเย็นจนแข็งบัดนี้ เบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่ง น้ำแข็งคักคักเดะนี่ แต่ว่าข้อยบ่ออกไปดอก เพราะว่าข้อยหนาว ข้อยบ่ออกไป ข้อยสิให้หมู่เจ้าเบิ่งอยู่หม้องนี้ล่ะ เบิ่งแหน่ จักหน่อยเต็มขึ้นมาครึ่ง ขึ้นมาครึ่งหน้าต่างพี่น้อง บัดนี้เทิงหลังคาขึ้นไปเป็น สูงขึ้นไปเป็น เป็น เลยศอกเป็นแขนพี่น้อง เลยหลังคาขึ้นไป ห่าลางคนเขาเจ้าก็ว่ามันหลังคามันหนัก เขาเจ้าก็ไปขูดลงมา ห่าลางคนผู้เฒ่าถูกฮอดน้ำแข็งอยู่เทิงหลังคาหล่นลงมาทับตายอีกพร้อมพู้น พู้นน่ะเบิ่งแหน่ ขาวเบิดเมือง โอเคจ้าพี่น้อง ข้อยเปิดหน้าต่างออกให้เบิ่งข้อยก็หนาว <laughs> โอเคจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่กด ที่เบิ่งแม่ยายหอม ที่กดแชร์กดไลค์กดหัวใจให้เป็นกำลังใจพอได้เว้านำหมู่ โอเคจ้า หวัดดีจ้า